กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันที่หน้าเกม Fortune ox อีกแล้วนะ วันนี้ผมลงทุนไปที่ สองพัน บาทนะ จัดเป็ดเริ่มต้นไปที่ แปดสิบ แล้วกันครับ จัดไป สามสิบ หมุน ออโต้ไปเลย อ่า ส้มนะ ดีฮะ ฝากเพื่อนที่เข้าใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to
โอ้สวยฮะ
your soul.
ส้มไป
Heroes tonight, we will fly above the sky.
อ้าว ได้ก้อนทอง กับวายนะ มาจัดไปสิบหมุน อ้าว โอ้โห ดอกนี้สวยครับ ก้อนทองหกก้อนไปดิ เมกาวินไปที่ สามพันสองร้อย บาทนะ สวยฮะ สวย อ่า โอเค ขอจัดไปอีกสักสามสิบหมุนแล้วกัน ได้ประทัดนะ โอ้โห เฮ้ย อยู่ดีส้มคูณสิบเข้านะ โอ้โห อย่างสุด super mega win ไปที่ สี่พัน นะ โอ้โห คูณสิบอีกแล้วนะ อ่า ได้ประทัดไปนะ อ่า สวย เอาโอ้ย สวยอีก มา สามสิบเหมือนเดิม เอา วัวโดดว่ะ มา คูณสิบโชว์เข้าไปเลยหนู ยังไง โอ้โห ไม่นะ มา โอ้ย คูณสิบ คูณสิบ คูณสิบไหมล่ะ ดอกนี้ ไม่เป็นไร ถือว่าดีฮะ บิ๊กวินไปที่ สองพัน นะ ไปต่อ ไปต่อ หูย ขาดดอกเดียวเมื่อกี้ ไม่งั้นแบบส้มคูณสิบอีกรอบอะอ่า มาทุกดอก อ่า โอ้ย ไม่มีตัวต่อนะ ยังไง อืม ไม่โดดนะ อ่า ได้ส้ม มา ขออีกสักสิบหมุนแล้วกัน โอ้ย อ่า สวย ก้อนทองสามก้อนไป มา ขยับเบ็ดกันสักหน่อย ร้อยยี่สิบไป จัดไป สามสิบหมุนเหมือนเดิม อ้าว วัวโดดว่ะ เอาเรื่องจัด โดดอีกแล้วนะ ดอกนี้อยากได้แบบก้อนทองคูณสิบเลย เอ้ย โอ้โห คูณสิบไปเลย ยังไง โอ้โห ทุกคนเห็นไหม โอ้โห ขาดตัวเดียวนะ โอ้โห น่าเสียดายนะ super mega win ไปที่หนึ่งหมื่นแปดร้อยนะ โอ้โห ขาดตัวเดียวเองนะ มา สิบหมุน เอาโอ้โห โดดอีกแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องจัด มา ดอกนี้ต้องคูณสิบแล้ว ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าดีอยู่ มา ปรับเบ็ดกันสักหน่อยแล้วกัน สองร้อยไป จัดไป สามสิบหมุนเหมือนเดิม อ่า ได้ซองแดงนะ สวยฮะ อืม ไม่โดดนะ ยังไงดอกนี้ เกือบโดดนะ อ่า ดี ได้มาสองพัน อ๋อ ซองแดงอีกไปสองร้อย เออ ได้มาอีกสี่ร้อย จัดไปสามสิบหมุนนะ ยังไง อ้าว สวย วัวโดดนะ คูณสิบไป คูณสิบโชว์เขาหน่อย อ่า ส้มคูณสิบก็ได้นะ โอ้โห อยากจะร้องไห้เลยดอกนี้ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เอา โดดอีกแล้ว โอ้โห วัวโดดดีจัด มา ปลอบใจเฮียหน่อยอีหนู อย่าบอก อ้าว โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าดีนะ big win ไปที่ หกพันสองร้อย บาทนะ อ่า โอ้โห ไหลยาวเลย เอาเลยส่งมาแปดร้อยนะ มา อีกสักสามสิบหมุนแล้วกัน อ่า สวยฮะ โอ้โห เอา ได้อยู่ ก้อนทองสองก้อน โอ้ย สี่ก้อน แล้วก็วายตัวหนึ่งนะ big win ไปที่ หกพัน โอเค ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับ มีอยู่ว่าผมกด auto สามสิบ กี่ครั้ง และวัวกระโดดกี่ครั้ง ตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ